เอาละครับกลับมาช่วงนี้ท่านผู้ชมครับใครอยากจะมีไซส์ที่เรียกว่า S แหมไซส์สวย slender ต้องปรึกษาดาราสาวท่านนี้
แหม พี่ก็เอสรู้
S ไม่ใช่ S แบบผมเป็น
<laughs> เอาละ
S ที่มีสวดทรงมีความสวยงามอ่ะ
สะโอดสะอง ค่ะ
คุณเชียร์ ฑิฆัมพรนะครับ
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี่ค่ะ
ะ
มาพร้อมด้วยน้องหมิวนะฮะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่แล้วค่ะกลับมาอีกครั้ง
ก่อนจะพูดอะไรกันนะ
ค่ะ
ขอดูหุ่นทั้งสองท่านหน่อย
ฮะ
โอ้โห
S
เป็นแบบแคทวอล์กเหรอคะอ่า
ฮะ อ่าขอชม
โอ
โอ้
หน่อย
้ยค่
นี่
นี่
เชียร์ที่หุ่นดีอยู่
ะ
เป็นไงฮะ
แล้วมิสทีนไทยแลนด์
นี่ เคยมารายการครั้งหนึ่งแล้วไงคะ
ครับ
ค่ะ
คือครั้งที่แล้วมาด้วยตัวเอง แต่คราวนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าพาดาวดวงใหม่ที่ประสบความสำเร็จกับการมีหุ่นมีรูปร่างที่ดี
อ่า ครับ
เชิ
เออ
อะไรเคยอ้วนเหรอ
ญหมิวเลยค่ะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่
ถามจริงเคยอ้วนเหรอ
ดูไม่ออกใช่ไหมพี่รัชนี
ครับ
มันไม่น่าจะเป็นคนอ้วนได้นะเนี่ยดูแล้วเนี่ย
เป็นคนอ้วนมากโอ้โห
เออผอมบาง
แขนนี่แบบหน้าก็มาเต็ม
เออ
เหรอ
หน้ามาเต็มตอนนี้มา
อ๋
ใช่ค่ะ
ครึ่ง
อ
ตอนนี้มาครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ได้ผลเพราะอะไรฮะ
<laughs> ผลิตภัณฑ์ไซเอสค่ะ
นี
ของของพี่เชียร์นี่เหรอ
่
ใช่ค่ะ
ใช่ คือแบบหมิวนี่แบบว่าถ้าเทียบอะไร
โล
ทางนี้ฮะ
น้ำหนักน้ำหนักแต่ก่อนเท่าไหร่นะคะ
แต่ก่อนห้าสิบห้าค่ะ
ห้าสิบห้าแล้วตอนนี้ล่ะคะ
อืม
สี่สิบหกค่ะ
อุ้ยลงไปตั้งสิบเก้าโล
เก้าโล
เก้าโล
เก้าโลเลยเหรอ
ประมาณเก้าโล
เก่งมากเลย
ใช้เวลานานไหมคุณเชียร์
อันนี้ต้องถามเขาเองค่ะอัน
เดือน
อ่าฮะ
นี้
เดือนเดียวค่ะ
นานไหม
แต่ห้าสิบห้าถ้ารูปร่างสูงขนาดนี้ถือว่า
ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
อ้วนนะ
ใช่
เหรอฮะ
เดือนหนึ่งค่ะ
ไหนไหนกินยังไงบอกมาสิ
เหรอ เออ
อืม
บอกมาสิ
ก็นี่แหละค่ะครั้งที่แล้วที่เชยเคยเอามาแนะนำไซส์
<laughs> ตาโต
S ถ้าใครจำกันได้นะคะ
ครับ
อ่าอ่า
ก็กินง่ายๆ อันนี้เดี๋ยวโชว์กันอีกครั้งก็ได้
อืม
เทเป็นซองนะ
ค่ะเป็นซอง
ฮะ
คะที่เป็นผงนะคะ
อืม
แล้วก็กินเลย
อ่า
เอาไม่ต้องมีน้ำมีน้ำอะไรเลยเหรอ
โอ้ยนางเอก
ค่ะ
เหรอ
กินสวยดีเนาะ
เออ
จริงเหรอคะ
ถ้าอย่างพี่กินจะสวยไหม
นางร้ายเอานางร้ายกินมั่งนางร้าย
สวยมาก
เออไม่แล้วกินไม่ต้องละลายน้ำไม่ต้องอะไรเลย
เออ นี่มันจะละลายในปากค่ะเพราะว่าอันนี้คือเป็นนวัตกรรมใหม่ของตัวไซส์
ในปากกลืน
S อยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าจะสามารถเหมือนนำสารสกัดธรรมชาติที่มีอยู่ในนี้ทั้งหมดเนี่ย
อืม
ครับ
ไปใช้ได้เลย
เออ
ทันทีเลยเหรอ
คือ ทันทีเลยค่ะ เพราะว่าปกติถ้าเรากินเป็นเม็ดใช่ไหมคะเรากินลงท้องกินน้ำตามเนี่ย
อ่า มันต้องละลาย
ในท้อง
สิบห้านาที
อื
ใช
ใช่่
ม
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันสามารถละลายตั้งแต่ในปาก
แล้วกินตอนไหนอะกินเช้ากลางวัน
ครับ
กินตอนเช้าก็พอค่ะ
เย็น
วันละซองเอง
ค่ะ
อืม
อืม
กินง่ายค่ะ
วันละซอง
ผลผลที่ได้เป็นยังไงน้องหมิว
ผลที่ได้มีรู้สึกคือที่ทานตอนแรกๆเนี่ยรู้สึกว่าตัวเบา
อืม
ค่ะ เพราะว่าไม่มีตังค่ะ
รู้สึกว่า ไม่ใช่ซื้อไป
เอ้ย
เอาเอาเอา
แล้วเงินก็เลยหมด
อะไรจะขนาดนั้น
ล้อเล่นล้อเล่นค่ะล้อเล่น
คือตัวเบา
ครับ
อืม
แต่ว่าไม่มีผลข้างเคียงเลยนะคะคือไม่มีมึน
ไม่มี
หิวไหมหิวไหมบงเหวง
หัวไม่
เออ
ไม่ไม่ค่ะปกติดีทุกอย่างคือชีวิตดีเหมือนเดิม
ไหมหรือว่า อืมอืม
อ่า
คือหมายถึงยังไงกินกินปกติเหมือนเดิม
กินปกติค่ะก็คือมิวจะทานทานเหมือนเดิมเลยค่ะเช้ากลางวันเย็น
กินอาหารได้ แล้ว ไม่ต้องอด
อ่า
ไม่ไม่อดค่ะไม่อด
เหมือนกันเหมือนกันค่ะ
แค่
อืม
คือฉันก็กินปกติเลย
ใช่
คือคุณเชียร์เนี่ยเป็นคนทำเองก็ต้องกินด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าตัวเองทำแล้วก็คนอื่นกินแล้วตัวเองไม่กิน
ใช่ เพราะ
ค่ะ
ถึงได้มีรูปร่างแบบนี้
ว่า คือการที่จะเป็นที่มาของตัวไซส์ S เนี่ยต้องบอกว่าคือเชียร์เป็นคนหนึ่งที่ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองน้ำหนักลง
ครับ
เพราะว่าคือโอเคละหนึ่งต้องทำงาน คือเวลาที่มีคนมาทักว่าเฮ้ยตัวใหญ่แบบออก
อ่า
เห็นเชียร์เคยอ้วนนะ
กล้อง
นานแล้วผมเคยเจอ
ใช
ใช่
คุ
่
แต่ก่อนแต่
ณเชียร์ก่อนหน้านี้
แขนเขาจะ
ก่อนตัวใหญ่
ตัวใหญ่ไหล่
เออ
ใช่คือเรา
ใหญ่
จะอวบกว่านี้หน่อย
เราก็ไม่ได้รู้สึกดีนะเราก็พยายามแต่มันไม่ มันไม่ลงสักทีอะค่ะ
ครับ
เราก็เลยแบบทดลองนั่นนี่จนเหมือนแบบเราได้ไปเจอสารสกัด
อืม
อือฮึ
ธรรมชาติอย่าง African mango เอยหรือว่าอย่างราสเบอร์รี่คีโตนเอยนะคะ ซึ่งมันจะช่วยในการอ่ะ African mango คือมะม่วงแอฟริกา
อืม
ครับ
บล็อกแป้ง
อ่า
ใช่ไหมคะ แล้วก็อย่างตัวราสเบอร์รี่คีโตนก็จะช่วย burn fat burn ไขมัน ต่างๆ รูปร่างมันจะกระชับ
อ่าฮะ
มันก็เลยจะแบบค่อยๆผอมลง ซึ่ง
อ๋อครับ
เราก็เอามาบวกกับนวัตกรรมตัวนี้
อือฮึ
ก็จะได้ผลที่แบบว่าไวมาก
ครับ เอ
ใช่เมื่อกี้หมิ
อืม
อ
วบอกว่าอะไรอะไรนะ เคยเห็น <laughs> ตัวใหญ่ๆใช่ไหม
เคยเห็นพี่เชียร์แต่ก่อนเนี่ยเป็นเหมือนตัวใหญ่อะคือคือเราก็เคยเห็นในทีวีด้วย
ใช่ เออ ตอนน้ำหนักมากสุดเท่าไหร่ฮะตอนนั้น
โอ้ยก็เยอะกว่าเขาสิบโลอะค่ะ
เหรอฮะ
โอ้หกสิบ
หกสิบห้า
หกสิบห้า
ห้าแต่เขาสูงไง
ใช่ค่ะ
คือพี่เขาสูง
ปัจจุบันคุณเชียร์นี่เท่าไหร่ฮะ
ประมาณห้าสิบสี่ค่ะ
ห้าสิบสี่เอง
ห้าสิบสี่ค่ะ
อืม
อ๋อ
ก็พยายามพยายามเนี่ยค่ะ
ครับเอ่อ
อ่าอ่าน้องหมิวน้องหมิว
อืม
ผลิตภัณฑ์นี้ได้ทราบว่าได้รับรางวัลด้วยใช่ไหมฮะ
ต้องบอกว่าจริงๆ ไม่ใช่ตัวนี้ที่ได้รางวัลค่ะแต่ว่าแบรนด์ของชาเม่เราทำอาหารเสริมแล้วก็ด้านครีมจริงๆมา
อ๋อ
ห้า ปีแล้ว
อ๋อ
ซึ่งอย่างปีที่แล้วเนี่ยได้รับรางวัลธุรกิจดีเด่นแห่งปีอะค่ะ
โอ้ครับ
อืม
จากสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจ
อ๋อ
ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่ง
อืม ค่ะ
ครับผม
แต่ตัวนี้เราเพิ่งมาทำปีนี้
ค่ะแล้วน้องหมิวไปรู้จักได้ยังไง
อ๋อ
Sye S เนี่ย
ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยนั่งอยู่หน้าทีวี
อืม
ค่ะแล้วก็เห็นโฆษณาเห็นรายการอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแล้วก็พี่เชียร์
อ่า
บอกบอกเองเลยนะคะว่า
บอกหน้าจอเลย
ตัวเองทานเอง
ใช
อ๋อ
่
แล้วก็แบบคือหมิวเคยติดใช่คือมั่นใจในตัวพี่เชียร์ด้วยแล้ว
มั่นใจ
ครับ
ก็เขาไม่ใช่แค่เป็นเจ้าของธุรกิจแต่ว่าทานเองด้วย
เขาใช้เองด้วย
ก็เลยมั่นใจว่าปลอดภัยแน่นอน
เราก็ซื้อเลยสั่งเลยโทรศัพท์
ใช่ค่ะโทรสั่ง
<laughs>
เลยเดี๋ยวนั้น
เลย คือลองเลยค่ะ
เออได้ผล
อ๋อ
หมดไปกี่กล่องถึง
นะครับ
โอ้ย
จะได้น้ำหนักขนาดนี้
อ่า หกกล่อง
หกกล่อง
หก
เออ
ก็ประมาณสองเดือน
กล่องเดือนหนึ่งอ่าประมาณ
สองเดือน
ประมาณสอง
เดือนสอง
ประมาณเดือน
เดือน
เดือน
กว่าๆใช่
นะครับ
ใช่ค่ะ
เอาวันนี้มีโปรโมชั่นมาให้แฟนรายการพิเศษนะครับคุณเชียร์ครับ
ก็แน่นอนค่ะคือมาครั้งหนึ่งแล้วกลับมาอีกครั้งแล้วแถมมีผู้ที่ประสบความสำเร็จตามๆกันมาก็ดีใจมากๆ
อืม ครับ
ก็ขอนำมาเป็นของขวัญให้กับหลายๆคนนะคะ
อ่าฮะ
ได้มีหุ่นดีเหมือนน้องหมิวแบบนี้นะคะ ก็ให้ไป สี่สิบ สายแรกนะคะสำหรับคอร์ส หนึ่ง เดือนก็คือ สาม กล่องนะคะ จาก สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ก็จะเหลือเพียง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็จะได้ผลิตภัณฑ์ วีคอล นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ดีท็อกซ์ที่จะช่วยล้างสารพิษ
อ่า
ล้างสิ่งตกค้างในร่างกายนะคะนี่มูลค่า
อ๋อ อ๋อ
หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเลย
อันนี้แถมฟรี
ฟรีหนึ่งกล่องค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นคอร์ส สอง เดือนสำหรับไซส์ S นะคะ ก็คือตัวนี้ หก กล่องนะคะ จาก หกพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ ก็จะเหลือ สามพันสามร้อยเก้าสิบ
ครับ
แล้วก็แถมอันนี้ให้ฟรีอีกเช่นกันค่ะ
อ่า
ก็อยากให้โทรเข้ามาดูนะคะ ศูนย์ สอง แปด สาม สอง ศูนย์ แปด หก ห้า ค่ะ เพราะว่า
รู้สึกจะดีกว่าครั้งที่แล้วอีกนะในโปรโมชั่นเนี้ย
ใช่ <laughs> ให้เต็มที่เลยค่ะเพราะว่าคือจริงๆแล้วแบบเหมือนอันนี้คือเชียร์เป็นผู้ที่ทดลอง
ครับ อ่า
มากว่าจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์
ครับ
และก็รู้สึกดีใจมั่นใจไปอีกเมื่อมีแบบผู้ที่เหมือน
อ่า ครับ
ทานและเห็นผลจริงๆ
อืม
คือเราเป็นดาราเนี่ยถ้าเราทำแล้วมันไม่ได้ผลเนี่ยมันก็จะเสียถูกไหมฮะ
อย่างนี้นะคะ ใช่ ค่ะ
อืม
เชียร์ก็ต้องรักษาชื่อเสียง
เชียร์คุณเชียร์ลองลองกับตัวเองอยู่สักพักใหญ่เลยใช่ไหมก่อนที่จะ
อืม
คือใช่ค่ะ
ออกมา
คือต้องทดลองทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นรสชาติที่ทานง่าย อร่อยไหมหมิว
ครับ
อร่อยอร่อยมากคือ
<laughs> นะคะ
เออ
แล้วผลข้างเคียงอะไรล่ะผลข้างเคียงมีไหม
หอมเหมือนขนม หมิวเนี่ยไม่มีค่ะแต่ว่าเคยทราบจากเพื่อนที่เคยทานพวกยาลดน้ำหนักที่เป็นยาเม็ดอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าค่ะ
อ่า
มีเวียนหัวบางคนก็บอกผิวเหี่ยว
อ๋อหมายถึงว่าทานยี่ห้ออื่น
ใช่ค่ะทานทานยี่ห้ออื่นนะคะเป็นพวกยาเม็ดยาลดความอ้วนทั่วไป
ครับ
อืมอืม
ค่ะเขาบอกว่าผิวเหี่ยว
อ๋อ
อืม
ครับ
บางคนก็เวียนหัวมึน
อืม
ฮะ
ศีรษะบางคนก็เหมือนกับประสาทกินอะไรอย่างเงี้ยคือมัน
นี่
เออ
ผลข้างเคียงมันเยอะมากแบบ
มาก
หลอนอืม
ใช่คือมันน่ากลัวอัน
แต่อันนี้ไม่มีเลย
แล้ว
อันนี้เรามีอย.
นี้ไม่มีค่ะ
สังเกตไหมคะว่าผิวเขาสวยด้วยเพราะ
ครับใช่ฮะ
ใช่
ว่าคือตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่คือเชียร์ใส่ใจรายละเอียดมากค่ะ
อืม
อ่าฮะ
คือสมมติถ้าคนเราอ้วนๆ
อ่า
แล้วพอผอมลง
เหี่ยว
มันจะเหี่ยว
ห้อยด้วย
อันนี้
อ๋อ
อืม
เชียร์ใส่แซลมอนคอลลาเจนลงไปด้วย ก็เลยเหมือนเพื่อให้ผิว
อ๋อ
แซลมอนอ๋อคอลลาเจนจาก
กระชับใช่
เออ
ปลาแซลมอน
เพื่อให้ผิวดี
ครับ
อืม
เหมือนรูปร่างดีก็ต้องดูดีดูแบบครบ
อืม
เออ
องค์ประกอบให้เป๊ะๆอะค่ะ
ถึงจะผอมแต่ก็ไม่มี
อืม
ไม่เหี่ยวไม่แบบ
เขาเรียกอะไรนะฮะ
เซลลูไลท์
เออที่มัน
อ่าไม่มีเซลลูไลท์
เรียกอะไร
ห้อยตองแต่งตองแต่งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีสังเกตคุณเชียร์สิเห็นไหมถึงก็จะผอมลงยังไงนะ
ใช่ ค่ะใช่ ใช่มันก็จะ firm บางบางคนบอกว่าแบบอุ้ยนี่มันลดน้ำหนักจริงเหรอทำไมเหมือนแบบเขากินแล้วเขารู้สึกผิวดีขึ้นเขาเขางง
เออ ครับ
อืม
ว่าตกลงในนี้มันคือมีอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยก็นี่แหละค่ะมีแซลมอนคอลลาเจนเป็นตัวช่วยให้ผิวกระชับด้วยค่ะ
เออ ครับเออนะฮะมีอะไรที่อยากจะบอกคนเผื่อว่าเจอหน้าจอแล้วอยากจะโทรเหมือนกับน้องหมิวมั่ง
นี่แหละค่ะ
จริงๆแล้ว นิดเดียวค่ะมันเป็นแบบผง
อืม ฮะ
ที่เลือกทานเนี่ยเพราะเป็นแบบแบบผง
เออ
หมิวเนี่ยเป็นคนไม่ทานไม่เคยทานยาลดความอ้วน
เออ
คืออยากจะลองนะคะเพราะว่ามันเราก็อยากสวยใช่ไหมแต่ว่า
ค่ะ
เออ
มันเป็นแบบเม็ดไงคะ
อืม
ครับ
พอมาเจอแบบนี้เนี่ยแบบ
อืม
แปลกไหมไม่เคยเห็น
เก๋เก๋มากคือแบบนี่คือเกิดมาเพื่อเพื่อหมิวเลย
<laughs> นะฮะ เออเกิดมาเพื่อหมิว
ตัวเนี้ย อ่าเกิดมาเพื่อห
โอ
เลยป่านนั้นเลย้
มิวเลย
งั้น
นะคะ
เอาย้ำโปรโมชั่นอีกทีครับ
จัดไปเลยจัดไปเลยอ้าวเอาหม่ำๆเลย
อ่าได้ค่ะ เดี๋ยวเชียร์ย้ำโปรโมชั่นให้เอาเลยค่ะ
แล้วจะสวยพี่เขาไหม
สี่สิบสายแรกนะคะ
อ้าว
อีกหนึ่งครั้งนะคะ คอร์สหนึ่งเดือนนะคะ สาม กล่องจาก สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท ไซส์ S เหลือเพียง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็แถมผลิตภัณฑ์ V-Call ฟรีไปอีกหนึ่งกล่องด้วย รวมถึงถ้าเป็นคอร์ส สอง เดือน หก กล่อง หกพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ
อ่า
เหลือเพียงแค่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ แล้วก็แถม V-Call ฟรี หนึ่ง กล่อง
ครับ
คือต้องบอกว่าถ้าไซส์ S เนี่ยเหมือนแบบเป็นเป็นพระเอกนะคะ V-Call ตัวนี้เหมือนเป็นนางเอกเลย
อืม
อืม
ใครที่ว่าแบบเหมือนลดยากหรือทานแล้วไม่ลงหรือว่าแบบขับถ่ายยากตัวนี้จะช่วยให้
ครับ เขาจะช่วยกัน
จะช่วยดีท็อก
คุณประสบความสำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้นเหมือนอย่างน้องหมิวนะคะ
ครับ โทรเบอร์โทร
ค่ะ ศูนย์ สอง แปด สาม สอง ศูนย์ แปด หก ห้าค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณเชียร์แล้วก็
สองสาวนะค
ขอบพระคุณ
น้องหมิวนะ
ะ
มาก
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
และวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณที่ติดตามนะครับขอให้โชคดีร่ำรวยมั่งคั่งกัน